สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเด้อ มานะครับพี่น้อง มีเมนูมานำเสนอครับพี่น้อง ลาบปลาตองครับพี่น้อง ลาบเหนียว แต่ว่าเอาไปคั่วพี่น้อง เอาไปคั่วมันสุกแล้ว กินกับบักพริกครับพี่น้อง กับผักกะเดา บักเขือครับพี่น้อง ข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง ใบบักพริกแนวนี้ครับพี่น้อง ใส่กับผักกะเดาครับพี่น้อง สะเดา สะเดาหวานคือเก่าครับพี่น้อง กับแกล้มบักเขือครับพี่น้อง บักเขือเป็นกับแกล้มครับพี่น้อง บักเขืออ่อน ปั้นข้าวเหนียวๆ ครับพี่น้อง บายใส่กับบักพริก คุ้ยเอาครับพี่น้อง ลาบปลาตองเหนียวๆ ลาบเหนียว กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าครับพี่น้อง ตามด้วยผักกะเดาครับพี่น้อง ตามด้วยบักพริกครับพี่น้อง พริกกับหวานๆ ครับพี่น้อง ใส่กับโหระพา โหระพาหรือผักอีตู่บ่นี่ โหระพาครับพี่น้อง กินกับก้อยกับลาบเข้ากันนะครับ โหระพา กับด้วยบักเขือครับพี่น้อง บักเขืออ่อนกับแกล้ม แซ่บๆ ยามมื้อแลงคือเก่าครับพี่น้อง นี่ กัดบ่ได้ก็โห้ยเอาครับพี่น้อง กับกะเดา ดึงโห้ยหน้าเลย นี่ ลาบปลาตองกับสะเดาครับพี่น้อง ขาดบ่ได้นะครับพี่น้อง ผักกะเดา กินนำก้อยนำลาบ นี่ครับพี่น้อง ผักกะเดา ตัวนี้ดอกยังบ่บานนะครับพี่น้อง ลวกแล้ว ลวกแล้วครับพี่น้อง คุ้ยเอาครับ ลาบปลาครับพี่น้อง คำแข็งๆ มึงดูพี่น้อง ใส่เค็งๆ กับลาบปลาตองขั่วเหนียวๆ ตามด้วยบักเขือคือเก่าครับพี่น้อง กับแกล้ม สันดีอ่อนๆ ขาวๆ อ่อนๆ ครับพี่น้อง แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้องเนาะ ยามมื้อแลง โหระพาครับพี่น้อง นี่ ใส่กับข้าวเหนียว บักพริก คุ้ยเอาครับพี่น้อง คุ้ยเอา กินคำน้อยมันบ่แซ่บครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ ขี้โพขี้โพนี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องอยู่จังหวัดใดครับพี่น้อง อำเภอใด ฮ้อนคือกันอยู่บ่ครับพี่น้อง จักองศาละตอนนี้ ฮ้อนหลาย ใส่กับดอกกระเดาเบิ่งดูครับพี่น้องนี่ ดอกกระเดาครับพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ดอกกระเดา เบิ่ง จักคำเบิ่งดูกับดอกกระเดาเนี่ย ความแซ่บบ่ต้องเว้าถึงครับพี่น้อง ผักกระเดา ขมครับพี่น้อง บ่ต้องเว้าถึงเรื่องขม ขมอยู่แล้ว บักพริกนี่ก็เผ็ดอยู่แล้วครับพี่น้อง อย่าว่ามันบ่เผ็ดเด้อ บักพริกนี่ เห็นหน่วยน้อยๆ แนวนี้ มันบ่แม่นของง่ายนะครับพี่น้อง คักขนาดครับพี่น้อง เหงื่อก็แตกเพราะเหงื่อ เทิงเผ็ด เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนนะพี่น้อง เบิดแล้ว บักพริกก็เบิดละ ยังหน่วยหนึ่งอยู่ตัวนี้ พี่น้อง ยังหน่วยหนึ่ง พอได้จวดๆ จักบาท